ครับสวัสดีครับ ผมชันวิทย์หางวรงค์ได้นำคลิปพระหลวงปู่บุญมาเสนอให้ท่านได้ชมกัน ได้ศึกษากันนะพร้อมด้วยคุณณัฐภพ
สวัสดีครับ ผมณัฐภพคาวีวงศ์ครับ
นะเราทั้งสองได้นำพระหลวงปู่บุญมาให้ศึกษากันได้พิมพ์พระปิดตาหลวงปู่บุญนะเป็นพระส่วนหนึ่งของหลวงปู่บุญที่เป็นพระปิดตาส่วนหนึ่งนะยังนำออกมาไม่หมด เพราะว่าจะมีพิมพ์อีกพระอีกจำนวนมากที่ปิดตาหลวงปู่บุญสร้างไว้นะอันนี้ก็เป็นส่วนเดียวที่ให้ท่านได้เรียนรู้กันศึกษากันเพื่อนๆสมาชิกเพื่อนๆทุกท่านจะได้เรียนรู้ไปเจอพระที่ไหน จะได้รู้เป็นพระหลวงปู่บุญนะไม่หลงไม่หลงไม่หยิบนะเจอที่ไหนให้หยิบนะตามศูนย์พระต่างๆที่อยู่ริมถนนอยู่ข้างทางอยู่ตามซุ้มต่างๆริมถนน ก็ยังมีหลงไหลหลงเหลืออยู่ที่ซุ้มนั้น ซึ่งเจ้าของซุ้มดูไม่ออกนะเพราะฉะนั้นราคาก็ไม่สูงมาก พอจะเอากันได้ แต่ถ้าพระชุดนี้อยู่กับเซียนก็ราคาอีกราคาหนึ่งนะพระหลวงปู่บุญมีราคาที่สูงมากนะแต่ว่าจะหาพระได้น้อย เพราะว่าโดยผู้ที่อนุรักษ์ผู้สะสมเก็บขึ้นหมดไม่ยอมออกมาให้ใครเห็นนะมีผมนะก็สะสมไว้พอสมควรได้นำพระออกมาให้ท่านเรียนรู้กันดูกันเผยแผ่กันนะเพราะผมไม่ได้หวงที่จะออกมาแนะนำให้เรียนรู้นะเพราะว่าพระหลวงปู่บุญนี้ผมเก็บมาตั้งแต่ผมอายุเยาว์วัยตอนเรียนมัธยมเรียนชั้นประถมและมัธยมนะใช่ไหมได้ออกมาให้เรียนรู้กันว่า พระหลวงปู่บุญนี้มีพิมพ์หลากหลายอีกจำนวนมาก ซึ่งผมเองผมยังรู้พิมพ์ไม่หมดเหมือนกัน ไม่ใช่เก่งนะ พอเป็นนิดหน่อยนะการดูพระก็พอได้ แต่ยังไม่ถึงกับท่านเป็นเซียนใหญ่ๆนะพระในสนามก็ยังมีหลงเหลืออยู่ให้เก็บกันนะพระส่วนใหญ่ซึ่งใครเห็นแล้วไม่รู้ว่าเป็นพระหลวงปู่บุญพระวัดไหน เพราะว่าปีพิมพ์หลากหลายอีกจำนวนมากมายนะอันนี้ผมก็ได้เสนอแนะพระเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะฮะพิมพ์ปิดตา นะสี่องค์แรกนี้เป็นเนื้อดิน ผสมว่าน และผสมขมิ้น นะทั้งสี่องค์ ปิดตานะครับจะ พิมพ์สี่เหลี่ยมปิดตา แล้วก็องค์นี้เป็นพระปิดตา นะหลวงปู่บุญ ที่นั่งสมาธิ นะแล้วพิมพ์สามองค์นี้ เป็นพิมพ์ปิดตาชุดนี้เป็นเนื้อผง วาสนา นะหรือผงนพคุณ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าผงวาสนาจินดามณี นะเป็นข้างในเป็นเนื้อสีขาวครับ นะแต่ถ้าถูกลักแล้วเนื้อก็จะออกสี เทาๆนะสีเหมือนกับสีข้างในเหมือนกับสี เขาเรียกสีเทา นะเพราะน้ำลักเข้าไปเกินเนื้อ นะแล้วพิมพ์ถัดมานี่เป็นพิมพ์ พิเศษ ปิดตา คล้ายๆกับพิมพ์ทรงพิกุลสี่ดอก นะแต่เป็นพิมพ์ปิดตา นะทั้งสี่องค์นี้ครับเนื้อเดียวกันทั้งหมดนี่เนื้อเดียวกันหมดครับอันนี้ก็เป็นพระปิดตาหลวงปู่บุญหลวงปิดตาหลวงปู่บุญทั้งหมด นะ บางครั้งผมก็ไม่รู้พิมพ์เท่าไหร่ นะ แล้วองค์สุดท้าย อันนี้ก็เป็นพระปิดตาองค์พิมพ์สามเหลี่ยม องค์สุดท้ายพระปิดตาหลวงปู่บุญ คล้ายๆกับหลวงปู่ไข่ แต่องค์จะเล็กกว่าพระปิดตาหลวงปู่ไข่ อันนี้คือพระปิดตาหลวงปู่บุญหลังเบี้ย นะ นี่แหละครับชุดนี้เป็นชุดพระปิดตาที่ให้มาเรียนรู้ดูรูปกันศึกษากัน
อาจารย์ลองเปิดข้างหลังดูครับแถวนี้
นะ ข้างหลังเนี่ยข้างหลังเป็นหลังมีจานทุกองค์ครับ นะหลังมีจานทุกองค์ เป็นจานเปียก นะ เป็นจานเปียกทุกองค์เลยครับ นะ นี่ครับหลังมีจานทุกองค์ นะเพราะพระชุดนี้ จะเป็นพระที่ หายาก หาศึกษาได้ยากเจอที่ไหนก็ไม่รู้ว่าพระเป็นพระออกจากไหน นะก็ได้ดูคลิปนี้เพื่อเรียนรู้กันไปเจอในสนามจะได้หยิบได้ว่าเป็นหลวงปู่บุญ นะครับ นะคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ ให้ท่านได้ศึกษากันทั่วหน้า นะของเราไม่มีการซื้อขาย ไม่มีการอะไรมีแต่เพียงให้ท่านได้ศึกษาเรียนรู้กัน เพื่อนๆสมาชิก นะและเพื่อนๆทั้งหมดที่เลื่อมใสหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นะซึ่งพระปิดตานี้เป็นพระปิดตามหาลาภ นะก็เหมือนกับพระเกจิอาจารย์ต่างๆนะแต่หลวงปู่บุญได้สร้างพระจำนวนมากมากจริงๆนะครับคลิปนี้มีเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ